มีแขกชาวอินเดียคนหนึ่งนะแกเป็นพ่อค้าขายทอง แกก็มีความเชื่อว่า คนเราเนี่ย ก่อนจะตายเนี่ย ถ้าได้นึกถึงพระเจ้า ตายไปก็จะได้ไปพบพระเจ้านะ แกก็เลย นะ ตั้งชื่อลูกเนี่ยแต่ละคนแต่ละคน ความหมายของชื่อเนี่ยก็คือ ชื่อของพระเจ้านะ เพื่อว่า เมื่อตอนใกล้จะตาย ได้เห็นหน้าลูก ก็จะได้นึกถึงพระเจ้า แล้วใจก็จะได้สงบ หมดลมก็จะได้ไปพบพระเจ้า ลูกคนหนึ่งก็ชื่อ หริลูกอีกคนก็ชื่อศิวะ อีกคนหนึ่งก็ชื่อรามอีกคนหนึ่งก็ชื่อนารายณ์ สี่คนนะลูกชายทั้งหมดเลย เวลาผ่านไปหลายปีแกก็แก่เฒ่า ก็มอบหมายให้ลูกทั้งสี่เนี่ยไปดูแลกิจการร้านทอง ของแกเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็แตก ออกไปเป็นหลายสาขา และวันหนึ่งเนี่ยแกก็ป่วยหนัก พอใกล้จะตายเนี่ย ลูกๆรู้เข้านะก็ ไป ยืนรายล้อม ให้แกได้เห็นหน้า จะได้ นึกถึงพระเจ้าอย่างที่แกได้เคยวางแผนเอาไว้ แต่พอ ชายชราคนนี้ลืมตาขึ้นแล้วก็เห็นหน้าลูกทั้งสี่คน แทนที่จะเกิดความปลื้มปิตินะ แกก็ตกใจนะ ตาเบิกโพลงเลย แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย พวกแกมาทั้งหมดอย่างเนี้ย แล้วใครจะเฝ้าร้าน นะ ใครจะเฝ้าร้าน แกไม่ได้ นึกถึงพระเจ้านะตอนที่เห็นหน้าลูกเนี่ยอย่างที่ วางแผนเอาไว้นะตั้งแต่ลูกเกิดใหม่ๆนะ เพราะอะไรนะเพราะเห็นหน้าลูกแกก็นึกถึงกิจการร้านทอง ที่ให้ลูกไปเฝ้าไปดูแล นะ ลูกมาพร้อมหน้ากันแบบนี้นี่ แล้วใครจะดูแลร้านนะ เป็นห่วงร้านขึ้นมา เป็นห่วงทรัพย์เป็นห่วงกิจการขึ้นมา แทนที่ใจจะสงบนะเพราะนึกถึงพระเจ้า นะ จิตใจกับว้าวุ่นนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า แกตายไปแล้วจะได้พบพระเจ้าอย่างที่ต้องการหรือเปล่า ที่จริงแกก็วางแผนไว้ดีนะ อยากจะตายและได้ไปพบพระเจ้า นะก็เลยวางแผน ตั้งแต่ลูกเกิดใหม่ๆนะ ตั้งชื่อลูกแต่ละคนตามชื่อพระเจ้า เป็นคนที่ไม่ได้ประมาท นะ วางแผนเตรียมตัวตายนะ ตั้งแต่เนิ่นๆเลยทีเดียว แต่ว่า แกก็ ไม่ได้ แกก็วางแผนแค่นั้นแหละ พอหลังจากที่ตั้งชื่อลูก ตามชื่อพระเจ้าแล้วแกก็เอาแต่ทำมาหากิน ทำมาหากินตลอดเลย แม้กระทั่งเวลาป่วยเนี่ยก็ยังนึกถึง กิจการร้านทอง แทนที่จะ ปล่อยวาง นะ ปล่อยให้ลูกเนี่ยนะ ดูแลรับกิจการต่อ ใจยังห่วงทรัพย์ ห่วงกิจการ จึงตกใจไงนะ ที่ลูกเนี่ย ทิ้งร้าน มา เยี่ยมแกดูใจแก ในวาระสุดท้ายเนี่ย แกลืมไปว่านะ ถ้าหากว่าจะตายอย่างสงบแล้วก็ได้นึกถึงพระเจ้าเนี่ยมันก็ต้องวาง เรื่องกิจการ วางเรื่องทรัพย์สินเงินทอง นะ ไม่ใช่ว่า ใช้ชีวิตเหมือนปกติ นะเอาแต่คิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องกิจการเสร็จแล้วไปคาดหวังว่าพอจะตาย ได้เห็นหน้าลูกก็จะนึกถึงพระเจ้า แล้วตายไปก็จะได้พบพระเจ้าเนี่ย แกคิดว่ามันมีทางลัดนะ ทางลัดที่จะได้พบพระเจ้า นะคือได้เห็นหน้าลูก นะที่มีชื่อ มีความหมายเป็นพระเจ้าแล้วก็จะได้นึกถึงพระเจ้า แต่แก จริงๆแล้วมันไม่มีทางลัดนะ จะได้ตายอย่างสงบ ไปสู่สุคติก็ตามไปพบพระเจ้าก็ตามเนี่ย แค่ตั้งชื่อลูกว่าพระเจ้านี่ไม่พอนะ มันต้องฝึกใจด้วย ฝึกใจให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง นะ ไม่เอาแต่ หมกมุ่นทำมาหาเงิน หรือว่า ดูแลกิจการร้านค้า พอถึงตอนนั้นเนี่ยพอถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย มันจะไม่ได้นึกถึงพระเจ้าง่ายๆนะ มันจะนึกเป็นห่วงทรัพย์สมบัติ อันนี้เราผิดแผนนะ ผิดแผนเลย เห็นหน้าลูกแทนที่จะได้นึกถึงพระเจ้าแล้วก็ไปพบพระเจ้า กับนึกถึงทรัพย์สมบัติที่ไม่มีใครดูแล เพราะว่าลูกเนี่ยทิ้งงานทิ้งร้านมาดูแกหมด ที่จริงอย่าว่าแต่ ความสงบนะในยามใกล้ตายเลย แม้กระทั่งความสุขในยามปกติเนี่ย ถ้าไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางบ้าง มันก็หาความสุขได้ยากนะ เช่น ไปเที่ยวต่างประเทศ นะ ไปไกลถึงอเมริกาได้ชมทัศนียภาพที่สวยงาม แต่ว่าแทนที่จะดื่มด่ำกับ วิวทิวทัศน์ ที่อยู่ข้างหน้า กลับนึกถึงกิจการ นะที่เมืองไทยว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรใครจะดูแล นะ หรือนึกถึงทรัพย์สินเงินทอง นะ ว่าตอนนี้เนี่ย หุ้นราคาตก นะแล้วหุ้นของเรา นะที่ซื้อไว้เป็นล้านล้านนี่จะทำยังไง ถ้าใจมันห่วงใจกังวลทรัพย์สมบัติหรือแม้แต่ห่วงลูกห่วงหลานที่บ้าน มันก็ไม่มีความสุขนะแม้ว่า จะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงาม ไปกินอาหารที่อร่อยนะ เมนู นะราคาเป็นหมื่น นะ แต่ว่า ใจก็ห่วงลูก ห่วงพ่อแม่ นะ ว่าตอนนี้ใครดูแลอยู่ มันก็ไม่มีความสุขนะ ไม่รู้สึกอร่อยไปกับอาหาร เพราะว่าไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวาง อย่าว่าแต่ความสุขในยามใกล้ตายเลยหรือความสงบในยามใกล้ตายเลย แม้ความสุขแบบโลกโลกเนี่ย นะก็ไม่มีโอกาสที่จะสัมผัสได้ที่จริงพูดถึงเรื่องของ นะ ภาวะจิตใจตอนใกล้ตายเนี่ยทางพุทธศาสนาเนี่ยก็เชื่อนะ ว่า ถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดความปิติเกิดปราโมทย์ขึ้นมา ถ้าตายตอนนั้นเนี่ยนะ มันก็จะได้ไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงมีธรรมเนียมประเพณีที่น้อมนำจิตของผู้ ใกล้ตายให้นึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็เรียกว่าธรรมเนียมบอกอรหัง อันนี้ก็คล้ายๆกับความเชื่อของแขกคนเนี้ยเพียงแต่ว่าแทนที่จะได้ไปพบพระเจ้าก็ได้ไปสู่สุคติ เพราะว่าได้นึกถึงพระรัตนตรัย แต่ถ้าแม้จะมีคนนำยังไง แต่ใจของผู้ใกล้ตายเนี่ยมันนึกถึงทรัพย์สมบัตินึกถึงลูกนึกถึงหลาน ห่วงลูกห่วงหลาน มันก็ไม่มีทางที่จะ เกิดความสงบในจิตใจ แล้วก็ไปดีได้ จะรอให้หลวงพ่อหลวงตาที่มีชื่อเสียงมานำตอนใกล้ตายอย่างเดียวไม่พอนะ เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องรู้จักฝึกปล่อยฝึกวาง ตั้งแต่ยังมีสุขภาพดี แม้ว่าจะทำงานทำการ ขยันขันแข็งเพียงใด ดูแลลูก ด้วยความเอาใจใส่เพียงใด ต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางบ้าง เพราะถ้ายังยึดติดถือมั่น ห่วงทรัพย์ห่วงลูกอยู่ตลอดเวลา ถึงเวลาจะตายนี่ จะให้นึกถึงพระรัตนตรัย ทั้งนั้นที่มีคนนำเนี่ยมันก็นึกได้ยากนะ มันก็มีแต่จะนึกถึงลูกนึกถึงหลาน หรือบางคนก็อาจจะห่วงหรือนึกถึง งานการที่เคยทำ นะ แล้วก็วางไม่ได้ นะ จะไปหวังทางลัดว่า จะไปคิดว่าเนี่ยฉันใช้ชีวิตให้เต็มที่ สนุกให้เต็มที่หรือเอาแต่หาเงินหาทอง เสร็จแล้วก็รอว่าตอนตายนี่มีคนมานำทางแล้วจะได้ไปสู่สุคติ ไอ้แบบนี้มันประมาทนะ มันต้องฝึกตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย นะ ฝึกปล่อยฝึกวางแม้จะขยันขันแข็งเพียงใดก็ฝึกปล่อยฝึกวางเอาไว้ดูแลลูกด้วยความห่วงใยอย่างไรก็รู้จักปล่อยรู้จักวาง ถึงเวลาตาย เมื่อมีคนนำทางให้ระลึกถึงนึกถึงพระรัตนตรัยใจก็น้อมไปได้ง่าย หรือแม้จะไม่มีใครมานำ แต่ว่ามีสติระลึกได้ถึงพระรัตนตรัย ใจมันก็สงบนะ และถ้าตายตอนนั้นก็ไปสู่สุคติ เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวัชชันตุ ความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคารังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ